นี่ทุกคนเห็นไหมครับผมมันคืองูเห่าอะไรผมไม่แน่ใจนะนี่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  สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมเราแบบกำลังแบบอยู่บนเขาสูงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้คือแบบไปงานแต่งกลับมาด้วยนะซึ่งแบบทุกคนตอนนี้คือแบบเราไม่รู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้เราเจองูเห่าสองตัวงูเห่าหรืองูจวงอะครับผม
น่าจะงูเห่าครับ
แกคือซอยเนาะมาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูเลยตัวค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยเฮ้ยทุกคนเหมือนมันกัดกันครับผมนี่ทุกคนเห็นไหมครับผมมันคืองูเห่าอะไรผมไม่แน่ใจนะนี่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 ถ้าเกิดใครรู้นะครับผมว่าแบบมันคืองูเห่าอะไรชนิดไหนยังไงนะครับผมบอกเราด้วยนะครับทุกคนคือมันกำลังกัดต่อสู้กันครับผมนี่นะทุกคนคือตัวมันบ้องใหญ่มากเลยครับผมเอออันนี้ทำไมผมไม่รู้ว่ามันกัดกันครับผมเนี่ย นะโอ้โหทุกคนคือแบบโคตรยังเสียวนะผมไม่กล้าเข้าไปนะผมเพราะว่างูเห่ามันมีพิษอันตรายนะครับทุกคนนี่นะ คือแบบตัวใหญ่เลยนะโหทุกคนตัวโคตรยังใหญ่นะผมตอนนี้คือแบบ คือคนขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาด้วยนะคือผาโดคือผาโด เฮียคือผาโด น่าน่า
มาเลยบ้า
เฮ้ยไม่ไม่เล่เล่เล่
มาเลยบ้ามาเลยบ้ามาเลยบ้า
กันเลย เฮีย คือน่ะ
เนี่ยคือ
อ่าโอ้เออ
เออ
ผ่านทุนบนเนาะ
คือปลาผาโดขี้บญา
ตัวบ้าจอเนี่ย
บ้าจอละ
เรื่องรับรองว่ามาดิ
บ้าก้าเหรอ
อืมอืมอืมกูตัวละเธอกูตัวอะไรนะเนี่ย
ครับ
อันนี้กลัวไหมอ่ะ
บ้านเละตัวละตัวน่ะ
อ่ะตัวที่อ่ะเนี่ย
เฮีย
บัตบัตตัว
ขี้บญาด
เดี๋ยวกันบัว
อ่ะตัวบัวแต่ตัวเราไม่ได้ที่อะไรเนี่ย
น้ำบญา
ตัวบัว
แล้วมาแบบ บ้าจอเลยอ่ะเออละวะละวะจีหนึ่งก้อนเนี่ย
ฮะ
หนึ่งก้อนเนี่ย
โอ้ยเลย
อ่าถ้าเอาเราลงมาบ้า
อันนี้ลูกหมาเราดีแล้วเนาะ
อ๋อนี่อะไรดิ
แล้วปลอบลือนี่แล้วมอกลงอ่ะ
ปลอบลือ ปลอบเลือกอะไรอินพ่อบัว
อ่ะพ่อบูเลยนะ
เอาได้จิ้มไหมอ่ะ
อ่าจิ้วไปได้ไหม
น่าเอาได้จี้น่ะ โอเคทุกคน
กูตอนละเธออะไร
อ่ะเธอนี่จะอะไร
กูตอนละเธอปะกู กูตอนเลยกูตอนบอลอะไรเลยเนี่ยตะโบโบตะปรีบอตะโบโบขาโลอีกหลายเทเลย
อืม อ๋อไอ้อาบ้าจอแล้วจ้ะเป็นนารีเหรอไอ้เอละจ้ะว่ามีอาบ้าจอไปเลย
อ่าบ้าจอยอีหล่อไม่เลย
ไอ้เออามัวเนี่ย
อ่ะมดโบพาดโบก็ได้
วันละพ่อไหนวะจ้ะ
อ่านั่นพ่อจ้าดว่ามาไม่เหมือนว่าเนี่ย มาบูเกมามาตาเปรียบปรีลุด
นี่นี่นี่ทุกคน
เนี่ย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 
เฮ้ย
มาละรีรีเนี่ย
อากปลาละจ้ะวะ
อ่ะปลาละตาก็รอ เนี่ยรอชาลีที่อ่ะไม่ปลาละตากัน
เฮ้ยทุกคน เริ่มถอยเริ่มถอยดีกว่านะครับผม ตอนนี้คือแบบเหมือนแบบมันกำลังจะคลายตัวนะครับผม มันน่าจะแบบเริ่มแบบจัดการภารกิจเสร็จแล้วนะครับผมมันกัดกันหรือว่าอะไรไงนะคือทุกคนช่วยดูหน่อยนะครับผมโอเคทุกคนผมไม่รู้นะครับผมว่าแบบมันคืองูเห่าพ่นพิษหรือเปล่าผมเลยแบบต้องใส่แว่นดำไว้นะครับผมโหนี่แหละโอเคมันกำลังคลายตัวแล้วครับผม โอ้ครั้งแรกที่แบบผมเห็นเจองูเห่าตัวเป็นๆเลยนะครับผมแล้วก็มันกำลังคลายตัวอย่างนี้นะครับผม เฮ้ยทุกคนตอนนี้คือแบบมันน่าจะผสมเพศเสร็จแล้วนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียวทุกคนแค่นี้แหละนะครับทุกคนนั่นแหละโอ้โหเสียวมากเลยครับผมเฮ้ยเหมือนมันไปเข้ารูมานะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะกัดกันครับผม เฮ้ยทุกคนเฮ้ย โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะผมเราไม่รู้นะผมอันนี้คือแบบเราไปงานแต่งเพื่อนบนเขาบนดอยมาแล้วก็กลับมาเจองูผสมเพศอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความเชื่ออะไรหรือเปล่านะผมก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมพาเพื่อนๆลองมาดูนะผมเฮ้ยอย่าเลยขึ้นมาลูกพี่สิครับผม โอเคให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันนะครับทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไม่รู้คลิปนี้เรามาเจอโดยบังเอิญนะครับผมแค่นั้นแหละ
ผมเนี่ย เอาไว้บัวเท่าตู้เลย